สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1มีนาคม 2568 เราเจอกันวันนี้ยังคงเป็นวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์อยู่นะครับคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับเป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่1/2 ก็คือราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนราศีตุลในรอบปักนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องราวของการเงินการงานโชคลาภถือว่าจัดเต็มพอสมควรทีเดียวแต่ก็พึงต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงสแกน QR Code ตรงนี้ติดต่อดูดวงชะตากับผมหรือต้องการอยากจะได้หมอพราหมณ์อยากจะได้ฤกษ์ออกรถหรือฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆก็ติดต่อสแกนเข้ามาได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นการกับราศีตุลอันดับที่1/2นะครับเรื่องของการงานก่อนในรอบปักนี้โดดเด่นมากกับท่านที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับเครื่องเพชรเครื่องทองจิวเวลรี่หรือร้านตัดเสื้อร้านซอยต่างๆหรือคนที่เปิดร้าน beauty shop ทั่วๆไปรวมถึงร้านตกแต่งเล็บหรือตกแต่งหน้าเจ้าสาวอะไรต่างๆเหล่านี้นะร้านพวกพรีเวดดิ้งต่างๆต้องบอกว่ารอบปักนี้งานประเภทนี้ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีรวมถึงท่านที่อยู่ในวงการศิลปะความงามการบันเทิงทุกศาสตร์ทุกแขนงนักร้องดารานักแสดงก็ถือว่าโดดเด่นรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆในรอบปักนี้ดวงของคุณถือว่าโดดเด่นมีคนเข้ามาทำความรู้จักมากหน้าหลายตาบางคนอาจจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลาข้ามคืนเพราะนั้นชาวราศีตุลถือว่าดวงของคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญต้องรีบจับฉวยโอกาสที่มีตรงนั้นให้ได้แล้วคุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปรอบปักนี้อาจจะมีเรื่องกังวลเรื่องกุ้มนิดหน่อยเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายจับจ้องนู่นนี่นั่นสารพัดหรืออาจจะเจอเจ้านายที่เฮี้ยนหน่อยยิ่งถ้าใครที่ทำงานกับบริษัทต่างชาติหรือว่าทำงานเกี่ยวกับงานที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญงานที่อาศัยความละเอียดถี่ถ้วนอันนี้คุณจะต้องใช้สติใช้ปัญญาของคุณให้เต็มที่เพราะหากคุณพลาดมานิดเดียวเจ้านายพร้อมจะเล่นงานคุณได้ แต่เกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานของคนราศีตุลในรอบแบบนี้ไม่ได้ปรากฏว่าจะมีเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะครับคุณยังสามารถทำงานต่อไปได้อย่างสบายแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนราศีตุลในรอบแบบนี้ก็คือว่าเรื่องราวของความรักชีวิตคู่ของคุณรอบปักนี้พึงต้องระวังเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆบางทีคนที่เกิดราศีตุลอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟพูดนิดพูดหน่อยก็เหมือนกับว่าหลบหลีกหนีหน้าเข้าไปอยู่ใน โลกส่วนตัวก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอุปสรรคปัญหาจะมีเรื่องพวกนี้ส่วนเรื่องของเคราะห์หามยามร้ายอุบัติเหตุต่างๆรอบปักนี้ก็มีมาให้เห็นสำหรับคนราศีตุลแม้จะเป็นอันดับที่1/2แต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ1/2มันจะ1/2เกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภการงานแต่เรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุพึงระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงานยิ่งถ้าท่านใดที่เป็นช่างเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่กับพวกเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือขับรถขับราอันนี้ราศีตุลพึงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับในบางครั้งอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้แต่ก็ดีหน่อยที่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนักอาจจะมีแค่เลือดตกยางออกถลอกปอกเปิกนิดหน่อยเท่านั้นเอง เรื่องราวของการงานกับอุปสรรคปัญหาชาวราศีตุลก็จะมีลักษณะประมาณนี้ คราวนี้เรามาว่ากันในเรื่องของการเงินอันนี้ต้องบอกว่าราศีตุลการเงินในรอบปักนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมีเรื่องราวดีๆหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่ได้มาจากการทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารซื้อบ้านซื้อรถหรือการขายที่ขายทางต่างๆราศีตุลมีเรื่องราวดีๆ หรือหากมองในรูปแบบของนักโหราศาสตร์ทั่วไปก็ต้องบอกว่าดวงของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินค่อนข้างที่จะมากพอสมควรบางคนอาจจะไม่เคยถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆมารอบปักนี้ราศีตุลบางคนอาจจะได้รางวัลที่2ที่3หรืออาจจะเป็นรางวัลที่1ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่บุญธรรมความแต่งของแต่ละท่านแต่ถ้ามองเรื่องของการกู้แบงก์กู้ธนาคารชาวราศีตุลจัดได้เต็มไม่มีปัญหายิ่งถ้าต้องการเงินมาขยับขยายกิจการหรือต้องการที่อยากจะได้เงินมาเปิดธุรกิจใหม่ๆคนราศีตุลทำธุรกรรมทางการเงินรอบปักนี้รับรองคุณผ่านฉลุยไปได้สบายๆไม่ต้องกังวลใจนะครับเงินในระบบถือว่าจัดเต็มขณะเดียวกันเงินนอกระบบเองคนราศีตุลก็มารุนแรงมากเพราะดวงของคุณมีโอกาสจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆจนกลายเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะมันจะต้องอาศัยในเรื่องของบุญกุศลเป็นตัวหลักเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ผมเรียนไว้รอบปักนี้คนราศีตุลแนะนำการทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมบุญซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆหรือทำบุญเททองหล่อพระยิ่งถ้าเป็นการเททองหล่อพระปางประจำวันเกิดของเราด้วยถือว่าเป็นอะไรที่มันฟลุกๆโชคดีมากๆแล้วก็ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมาธิภาวนาเช้าๆถ้าตื่นทันก็ไปทำบุญใส่บาตรหรือวันพระก็ไปทำบุญใส่บาตรสักครั้งสองครั้งในรอบปักนี้แล้วเรื่องราวดีๆปรากฏมาถึงแน่นอน เมื่อคนราศีตุลทำบุญสุนทานแล้วกรณีอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมโชคลาภเสริมดวงชะตาให้มันโดดเด่นมากกว่าที่เป็นอยู่เพื่อที่จะทำให้เคราะห์หามยามร้ายอะไรต่างๆที่กำลังจะเกิดบรรเทาเบาบางลงรอบปักนี้ชาวราศีตุลมีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศก็คือทิศเหนือและทิศใต้ท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าเราสามารถเข้าไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศที่เราอยู่ได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้แนะนำเข้ากราบขอพรกับองค์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อเพชรที่จังหวัดพิจิตรหรือองค์พระพุทธชินราชที่พิษณุโลก รวมถึงองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์หรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโตวัดม่วงก็ได้ แล้วที่อีกที่หนึ่งอยากแนะนำก็คือหลวงพ่อทองคำวัดพิพัฒน์สุโขทัยท่านใดที่ผ่านมาผ่านไปแถบนู้นแวะเข้าไปกราบสักการะขอพรโชคลาภกับทั้งองค์หลวงพ่อทองคำและก็หลวงพ่อพระครูพิพัฒน์เจ้าอาวาสจะได้กลับมาเรื่องราวดีๆมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยนามมานี้จะนำพาให้ชาวราศีตุลประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดถึงนะครับ คราวนี้เรามาว่ากันเรื่องของดาวคู่มิตรทิศมงคลวันที่เวลาเลขที่เป็นเลขมงคลประจำราศีตุลงวดนี้ สำหรับดาวคู่มิตรสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือทิศเหนือและก็ทิศใต้ดาวคู่มิตรจะเป็นราศีตุลจะเป็นผู้ชายผิวขาวรูปร่างท้วมสูงนิดหนึ่งนะครับอายุเนี่ยไม่น่าจะเกินสัก50 ปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศใต้นำโชคลาภมาให้กับคนราศีตุลโดยตรงกรณีเราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำชาวราศีตุลเองก็ควรที่จะดูผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้วันที่เวลาสถานที่ก็ต้องพร้อมด้วยสำหรับเลขมงคลนำโชคคนราศีตุลมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวก็คือเลข0 1 4 แล้วก็เลข7วันที่21ที่ผ่านมาถ้าซื้อช่วงนั้นก็มีโอกาส24 27 28แล้วก็วันที่1เวลา 7:14 น. 14:14 น. 17:14 น. 18:14 น.และเวลา 19:14 น.เช่นเดียวกันสะดวกช่วงไหนอย่างไรชาวราศีตุลจัดไปได้เลย สถานที่ที่เหมาะสมก็คือหน้าร้านทองร้านเครื่องประดับหน้าธนาคารหน้าโรงพยาบาลกองสลากหรือจะเป็นร้านตัดสะซอยต่างๆ beauty shop ทั่วๆไปก็ได้ทั้งสิ้นนะครับหรือหากแม้นเราเดินผ่าน หรือหากเราเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญแล้วเผอิญแวะไปทานข้าวหน้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเสี่ยงโชคตรงนั้นได้เลยถามว่าราศีตุลเนี่ยในอันดับที่1/2เนี่ยดวงจะมีโชคใหญ่ๆมาถึงไหมถ้ามองตามดวงชะตาบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่1ที่2หรืออาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายชุดใหญ่ๆหรือหากใครที่เป็นคนชอบเสี่ยงหวยใต้ดินหน่อยนึงก็อาจจะเป็น3ตัวตรงๆก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านแต่แน่นอน งวดนี้คนราศีตุลมีดวงที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกผันชะตาชีวิตของตัวเองแน่นอนแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอิงอาศัยเรื่องของบุญกุศลเป็นหลักอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีตุลมหาเฮงอันดับที่ 1/2 ประจำวันที่ 1 มีนาคมกับผมหมอกฤษณ์Surelyก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึง QR Code ตรงนี้สแกนกันเข้ามาได้เลยมีเรื่องราวดีๆรออยู่เอาละครับวันนี้ก็ราศีตุลลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ